สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับในงวดที่แล้วยินดีด้วยนะฮะก็เข้าทางข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะอ่ะเฮงเฮงปังปังเหมือนหมานเด้อนะครับ วันจันทร์ก่อนที่หวยไทยออกไปวันอังคารเนี่ยนะครับวันจันทร์ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับอ่าใครยังไม่ได้ชุดสรุปหวยรัฐบาลนี่ก็ไปดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะลงให้ไปหลายวันแล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปนะครับก็งวดก่อนนี่เก้าเก้าสองตรงๆเน้นๆบนเลยนะครับไปติดตามกันได้นะครับอ่ะมาดูในก่อนจะดูในสรุปเนี่ยก็มาดูในสถิติหวยที่ออกกันก่อนเลยนะครับสำหรับในสถิติหวยที่ออกกันนะครับในงวดที่แล้วนะครับออกไปในที่ในหก หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ดเนาะอืมในสรุปผมให้ไปเลขพี่เลขน้องด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมาเลขพี่เลขน้องแปดเก้าเนาะแล้วมันก็มาแปดเจ็ดนี่มันใกล้เคียงนะครับมีสี่เจ็ดมีสี่เก้าอ่ะใกล้เคียงกันนะครับนี่แหละเลขมันออกคล้ายๆกันนะครับเหมือนเหมือนกันก็นำมาเปรียบเทียบกันนะครับล่าสุดนะฮะหวยออกหก สี่ สี่ เจ็ดนะฮะแล้วก็แปดเจ็ด ก็จะไปดูในเลขที่ออกแปดเจ็ดบนนะครับก็ออกเยอะอยู่พอสมควรนะแปดเจ็ดบนนะครับไปดูนะฮะในก่อนหน้านี้นะครับที่เลขออกแปดเจ็ดนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หก แปด สี่ แปด เจ็ดนะอันนี้แปดบนแปดล่างเลยถัดมาเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แล้วก็แปด ศูนย์นะครับเนาะอาจจะเป็นศูนย์นะฮะมีศูนย์เหมือนกันไหมนะครับเนาะก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด เนาะถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในสาม หก สอง ห้า สอง เจ็ด นะครับทั้งสองช่วงนี้ก็เลขก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับตัวเด็ดแทบจะไม่มีเหมือนกันเลยนะครับอ่ะไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะ ก็จะเป็นในที่ในแปด แปด หนึ่ง แปด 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 เจ็ดนะครับถัดมาเป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้านะครับอืม ก็สี่ ห้าเนาะเด่นสี่เด่นห้านะครับเนาะอ่ะลองดูนะเลขใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็ในตรงนี้นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ในแปด สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ดนะฮะถัดมาเป็นห้า แปด เก้า สอง สาม เก้านะครับอืมนะก็ เลขแทบจะไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลแน่นอนนะผมว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะถัดมา ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดถัดมาเป็นเก้า หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ ห้านะครับ แล้วก็ไปใน อีกสักช่วงหนึ่งนะฮะที่เลขออกแปดเจ็ดเนี่ยก็เป็นในที่ในแปดเก้าเก้า แปดแปดเจ็ดนะฮะถัดมาเป็นเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดห้านะครับ และนี่ก็จะเป็นในเลขทั้งหมดนะฮะที่ออกนะเท่าที่ดูแล้วเนาะ ติดเด่นนะครับ แปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งติดห้าเนาะ ติดห้ากับเด่นสี่นะ ห้ากับสี่ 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 ห้ากับสี่เนี่ยมีแค่ช่วงนี้แหละที่ไม่มีเด่นห้าเด่นสี่เนี่ย เนาะ อืมผมว่านะครับก็ มีลุ้นนะที่จะมานะครับแต่ที่แน่เนาะน่าจะเป็นห้าเนาะ ห้ามากกว่านะเพราะว่าครั้งก่อนมันไปสี่แล้ว นะครับมันน่าจะมาสลับนะครับมาเป็นห้าเนาะครั้งก่อนมันไม่มีห้าเนาะ สักตัวเลยนะที่เลขออกแปดเจ็ด ล่าสุดนะครับอ่ะ วิ่งรูดฟันห้าเนาะอ่ะใครชอบซื้อไว้แล้วกันนะมันเป็นเพียงสถิติบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีห้าเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับอ่ะก็ไปดูนะครับในชุดสรุปกันได้นะว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะสลับในชุดสรุปเนาะ ก็สำหรับนะฮะในชุดสรุปนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับในงวดที่แล้วใครถูกบนล่างกันบ้างนะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยแล้วก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับเนาะอ่ะเข้าก็ว่ากันไปตามเข้าหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดสุดหวยมีเข้าไม่หลุดแล้วกันนะครับมาดูนะฮะหวยลาววันนี้นะครับ วันจันทร์ถูกหวยลาวเนาะเออนะครับวันอังคารก็ถูกหวยรัฐบาลด้วยกันนะครับเนาะอ่าลาววันนี้นะครับวันที่สามสิบนะครับเนาะ มิถุนายนใครเป็นแฟนๆหวยฮานอยก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับในที่ช่องแนวทางหวยรวยเนาะหวยฮานอยไปติดตามกันได้เด้อใครแฟนๆฮานอยนะครับเนาะวันนี้ให้เด่นไปก็จะเป็นที่เด่นสาม สอง เก้านะครับ เด่นสามเด่นสองเด่นเก้านะฮะจะมีในเด่นในตัวไหนนะครับเนาะงวดที่แล้วก็มาเจ็ดนี่เจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในเลขเด่นในวันนี้แล้วกันงวดสุดท้ายนะครับของเดือนมิถุนายนนะครับเนาะส่วนนะฮะต่อไปก็จะเป็นในจับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ในเก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าศูนย์แล้วก็เก้าห้านะครับสลับในเด่นเก้าก็หวังว่าจะมีเก้าแล้วกันนะครับถ้าเก้ามานี่ก็ขอให้มีอยู่ในหกชุดนะฮะหกคู่นี้นะฮะขอให้เข้าตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับสลับในที่ในเด่นเก้านะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งเป็นสองศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง สาม นะครับแล้วก็จะเป็นในที่สอง เก้านะครับ ก็สำหรับในชุดเด่นสองนะฮะถ้าสองมาก็ขอให้เข้าตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วมาในตัวกลับเนาะอ่านะครับทั้งเจ็ดสี่ สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด แปดเจ็ดนะครับเนาะ ก็ในงวดที่แล้วให้ไปเลขพี่เลขน้องนะพี่น้องก็มาจริงด้วยเนาะอ่านะครับส่วนนะครับในตัวกัน กันก็จะเป็นในที่ในเก้าสาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม ศูนย์ สาม แล้วก็หนึ่ง สามนะก็จากที่ดูแล้วนะครับสามน่าจะมาในหลักหน่วยหรือหรือหรือนะมันอาจจะมาในหลักสิบก็ได้นะครับเนาะใครทุนเยอะก็ซื้อตัวกลับแล้วกันนะครับหรือใครชอบในเด่นสามก็ซื้อเฉพาะในเลขที่มีสามก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะนะฮะใครโชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะ นะนะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็นะครับทำบุญทำทานเนาะอ่าหรือจะทำนะครับบริจาคที่โรงพยาบาลบ้านเกิดผมก็ได้นะครับเนาะอ่าจังหวัดบ้านเกิดผมนะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัดนี่แหละนะครับก็อาจจะ สแกนนะครับ คิว อาร์ code ก็ได้เนาะอ่า คิว อาร์ code ก็แสดงก็สแกนนะบริจาคก็ได้เนาะทำบุญทำทานเนาะงวดหน้าก็จะได้โชคดีถูกหวยด้วยกันอีกนะครับส่วนในสามตัวเป็นสี่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า เก้า สามนะครับสามตัวสามชุดติดไว้นะครับติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในแนวทางเนาะของในสามตัวในชุดแรกนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะเป็นในที่ในสาม สอง เจ็ด ห้า แปด สามนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า ศูนย์เนาะ ก็สามตัวสามชุดติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นนะครับในสรุปเนาะหรืออาจจะไปดูเปรียบเทียบกันนะครับกับในเลขที่ออกล่างก็ได้เนาะในงวดที่แล้วเลขที่ออกล่างนะครับสาม สองเนี่ยมันมีสี่มันก็มีสี่มาจริงๆด้วยนะครับในรอบนี้นะครับไปดูในเลขที่ออกในที่ในสี่ เจ็ดนะครับในที่ล่างเนาะว่าสถิติมันเป็นแบบไหนนะในงวดที่แล้วสถิติออกเลขเดียวกันนะมาเลขเดิมก็มีนะครับเนาะอ่ะไปดูสถิติที่ออกล่างกันได้นะครับ
ก็นะครับหลังจากที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในนะครับล่าสุดนี่ออกไปในที่ในหก สี่ สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็แปด เจ็ด ในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูนะครับในเลขที่ออกนะครับในที่ใน
สามสองล่างนะครับในในสี่เจ็ดล่างนะซึ่งในงวดที่แล้วนะครับเลขที่ออกสามสองล่างมันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับซึ่งมันก็ออกไม่ได้ซ้ำกันเลยเนี่ยที่ผมเขียนให้ก็มีสี่เจ็ด นี่เห็นไหมครับมาตรงๆนั่นแหละสถิติเลขที่มันออกเหมือนกันนะครับเนาะอ่าเลขมันก็ออกคล้ายๆกันนั่นแหละยิ่งสามสองเนาะมันออกน้อย ถ้าสามสองงวดถัดไปนะครับถ้าเลขออกสามสองล่างเนี่ยติดเด่นสี่ไว้แล้วกันนะครับเนาะเนี่ยมันออกมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับเนาะเนี่ยเหลือที่มันยังไม่ออกที่ผมเขียนให้นี่ก็มีสี่เจ็ดด้วย มาดูในล่าสุดนะฮะเลขที่ออกล่างนะครับในสี่เจ็ดอันนี้ก็ออกน้อยอยู่เหมือนกันนะล่างสี่เจ็ดนะฮะ แต่ก็ยังออกเยอะกว่าสามสองในงวดที่แล้วอยู่นะครับ ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออกสี่เจ็ดนะครับในล่างนะครับก็ก่อนหน้านี้ออกไปในที่ได้แปด แปด แปด สี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ หก ถัดมาเป็นหก สาม สี่ แปด สอง หกนะครับจะออกสี่ แปด สอง หกเหมือนกันไหมนะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะออกไปในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ถัดมานะครับเป็นห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สองเนาะ ก็เท่าที่ดูทั้งสองช่วงนี้มีเด่นสองนะครับนี่ฮะติ๊กสองไว้ก่อน นะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก ห้า ถัดมาเป็นสี่ สาม สอง หก สาม สาม อ่าก็มาสองนะ นี่สอง หกออกมาสอง หกเลขซ้ำกัน ดูก่อนหน้านี้มันจะออกเจ็ด สองไหมนะมันจะออกซ้ำกันไหมนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับ มันก็ออกเจ็ด สองนะออกเลขเดิมนะครับเนาะอ่ะเนี่ยมาดูนะครับ สอง เก้า สี่ เจ็ด หก เก้านะครับถัดมาเป็นหก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สามเนี่ยเนาะ มันออกนะครับสลับกันมาสอง หกเนี่ยมันก็ออกมาสอง หกเลขเดิมอันนี้มาเจ็ด สองก็มาสอง เจ็ดหรือว่าในงวดนี้นะครับถ้า ซื้อเด่นสองเนี่ยหรือจะซื้อสอง เจ็ดอีกนะ หรือมันอาจจะเป็นสามก็ได้นะมันอาจจะไม่ใช่สองมันอาจจะเป็นสามก็ได้มันมาสาม หนึ่ง สาม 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 เจ็ดเนี่ย แต่สามก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยเนาะสาม หนึ่ง สาม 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 เจ็ดอ่ะถ้าสองไม่มาจริงๆเนี่ยถ้าสามมาก็ สาม ศูนย์ แต่สามมักมาในหลักหน่วยเนาะสาม ศูนย์ สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก หก สามอ่ะเจ็ด สามมาแล้ว แปด สาม เก้า สามเนี่ยถ้าสามจะมานะครับ ส่วนถ้าสองจะมานั่นแหละนะครับก็ซื้อแค่ สอง เจ็ดกับสอง หกเนาะอ่าหรือใกล้เคียงสอง เจ็ด สอง หกนะก็จะเป็น สอง ห้า สอง แปดเนี่ย เนาะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าสถิติในงวดที่แล้วที่สี่มาเยอะมันมันก็มาสี่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย ครั้งก่อนนะสี่เจ็ด อ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะฮะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นแหละนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะวันจันทร์ถูกหวยลาววันอังคารถูกหวยรัฐบาลกันอีกแล้วกันนะครับหวยรัฐบาลก็ช่องหวยเด็ดไปแล้วกันนะยังก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยหวยฮานอยนะครับอ่าหรือหวยฮานอยนะครับก็ดูได้ในที่ช่องทางนี้นะครับแนวทางนะครับหวยรวยเนาะสำหรับในที่ในหวย ฮานอยเนาะอ่าใครชื่นชอบใครเป็นแฟนๆ เอฟ ซี นะครับหวยฮานอยนี่ก็ที่นี่เลยนะครับยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็ฝากไว้ด้วยและนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับในสถิติหวยแนวที่ออกแล้วก็ในสรุปทั้งหมดนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ